อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งครับกับ part ที่หกนะครับ อ่าหลังจากสู้ยิมเสร็จนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีเลเวล เท่านี้นะครับ อ่า โอเค เอ๊ะมีอะไรเพิ่มไหมครับ ผมจำไม่ได้ครับ เรามาทางซ้ายมือครับ จะพบกับ คู่แข่งนะครับ ผมแดงนั่นเอง มาเลย มาสู้กัน อะไรเนี่ย พร้อม ไม่ซีเรียส ไป นะครับ ผมแดงก็ได้ท้าเราสู้นะครับ อ่า โอเค โปเกมอนโกดเอ้ย เอาตัวแรกอะไรขึ้นวะ อ๋อ ไฟ ใช้ นี่ครับผมได้ท่านี้มาครับ แรงอยู่เหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ มีเสียงอะไรหรือเปล่าครับ มือถือดังครับ อ่ายี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ต่อไปธาตุน้ำครับ เปลี่ยนครับ ให้ซูแบ็กออกโลมั้งครับ เอ้ย ไม่ใช่ซูแบ็กอ่ะโซนิกครับ เอ๊ะซูแบ็กเอ๊ะ ลืมครับ ไม่ใช่ท่าอะไร อ๋อ Wing Attack ครับ วิอย่างอึดนะครับ สคาลีเฟก ลด speed ครับ ต้อง นี่ Super Sonic ใส่มันก่อนครับ โอเค เราทำงานสู้นะครับ วันนี้เราจะไป จับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องการครับ อยู่ในเมืองนี้แหละครับ แต่ต้องไปเอาท่าก่อนครับ ถึงจะจับได้ เยี่ยม ผมนึกว่าจะพลาดครับ ท่า Super Sonic ชอบพลาดบ่อย โอเค มึน มึน มึนแล้ว บัก เรียบร้อยครับ นี่ Wing Attack ไป อาปากหวอเลยครับ มึนมึน อีกรอบ เรียบร้อยครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดก็ รัตต้ามั้งครับ รัตทาครับ โอเค เฮ้ย ไม่เปลี่ยนครับ ซูแบด เออ ซูแบด ผมก็ลืม ผมก็ซูแบดเหมือนกันครับ เอ่อ Wing Attack ไปก่อนครับ โอ้โห โดนมึนก่อนนะครับ แย่ครับ ท่านี้อันตราย อย่ามึน อย่ามึนนะลูก เยี่ยม เออ เกือบตายครับ โอเค ทำการ สู้ต่อไป เออ หายมึนแล้วครับ มันกัดเรา มันหายมึนแล้วครับ โอเค อ่า สู้เสร็จแล้วครับ ง่ายดายครับ ไม่ค่อยได้แคสนานครับ ไม่วางมัวแต่เล่น อาร์ โอ ครับ ช่วงนี้เปิด เปิดเทอมแล้วครับ อ่า โอเค อะไรเนี่ย เออ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อ่า โอเค ไม่รู้ครับ แปลไม่ออกครับ ทำการไปเลยครับ มาทางซ้ายมือครับ อ่า อันนี้เขาน่าจะให้เราไปช่วยนกเขาครับ โอ้ย มอนเตอร์ เยอะจุงเบย โอ้ นี่ครับ ชึบ เรียบร้อยครับ ทำการคุย เขาจะให้เราไปต้อนนกครับ ต้อนนกให้เขา แล้วเขาจะให้ เอช เอ็ม ศูนย์หนึ่ง มาครับ เอ๊ะ ใช่ป่ะ ถ้าคัดนะครับ ตึ๊บ เนี่ย ทำไงครับ ผม ผมก็ลืมแล้วครับ อ๋อ นี่ครับ มันหันไปทางนู้นแล้วครับ โอ้ย โปเกมอนเยอะจัง เดี๋ยวดูก่อนครับ ผมมี รีพีทป่ะครับ โชะ โชะ อ่า รีพีทอยู่ไหน ไม่น่ามีครับ โอ้โห ต้องขอโทษจริงครับ โทษหน่อยครับ โอ้ย เร็วหน่อย เจออะไรเยอะแยะ ลืมซื้อได้ไงก็ไม่แน่ ไม่รู้เหมือนกันครับ พลาดเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จับได้แล้วครับ ต้องเข้าข้างหลังนะครับ แอะ ได้แล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งครับ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งที่เขาให้เราไปช่วย เราก็ไปครับ เจอมอนอีกครับ เซ็งตรงนี้ครับ นานนะครับ พายคลิปนี้นาน ไป โชะโชะ โอเค ไปแล้วครับ ปึ๊บ เฮ้ย โปเกบอลครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือเหมือน ไอเทมชุบชีวิตนะครับ อ๋อ เป็นไร อ๋อ อารมณ์ดีครับ เจอแล้วครับ ผมไม่เครียดจริงๆ เจอพวกนี้ โอเค โชะ ไป นี่ครับ มาอย่างนี้ครับ มันอยู่ไหนวะ เอ่อ ต้องทำไงนะ อ๋อ ต้องต้อนงี้ครับ โชะ นะ มันชิดนู่นแล้วครับ ชิดนู่นแล้ว โอเค ชึบชึบ ชึบ มันชิดนู่นแล้วครับ นี่เรามาเหยียบนี่ครับ แล้วก็อย่าระวังไปเหยียบข้างบนนะครับ เดี๋ยวมันหันหน้า ไม่ใช่ข้างหลังครับ เดี๋ยวมันหันข้างปุ๊บจะจับไม่ได้ครับ มันจะหนีต่อ โอเค ไป ค่อยย่องไป โอ้โห ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจับตัวนี้เสร็จ ต้องขอตัวไปซื้อนี่ครับ รีพีทแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆครับ เยอะเกินครับ ชึบ เรียบร้อยครับ ไปหาเจ้าของบินหนีทำไมก็ไม่รู้ โอเค ไป ใครมาเอ่ย ดื้อดื้อใครอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋อ นี่ไง คนที่ให้ เอส เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ครับ ถ้าคัดเรา อืม ตัวอะไรใส่ได้วะ เอ้ย พอแล้ว คุยอะไรเยอะ ชึบ หน้ารัฐทาที่ผมจับมาครับ นี่ครับ ชึบดูครับ ได้ครับ รัฐทา อ่า ทาอะไรออก นี่นะเทลวิฟ อ่า อ๋อครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ โอเค ขอตัวไปซื้อเนี่ยนะครับ ไม่ไหวจริงครับ เจอเยอะไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญครับ ไป เอ ร้านอยู่ไหนนะไอ้หมอง เอ้ย คนแก่ ชึบชึบ เพื่ออะไรไม่รู้ครับ อ่า ร้านไหนนะ นี่แน่เลย ซื้อ อะไรอะ โอ้ยมีซุปเปอร์เหรอ เฮ้ย อย่างนั้นไม่เอา สักห้าพอครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ super repeat ออไปครับ ไป ต่อไปเราจะไปยิมสามกันนะครับ การเดินทาง เอ้ย เดี๋ยวผมต้องกลับมาจับโปเกมอนครับแปลท่านะครับ ดึนตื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 ดึน นี่ครับ คุยกับต้นไม้ครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
โช อัปเปอร์คัต โอ้ตัวอย่างเล็กครับ นั่นน่าจะเป็นสุสานของเซราปี้นะครับ เซราบี้เซราปี้เอ้ยอะไรอยู่ข้างในวะครับ มันมีรางหอนอะไรมันจะมีอะไรอยู่ข้างใน ชึบ ลืมใช้ รีพี โทษทีครับ โทษที เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย ชึบชึบ ชึบ เอ้า อยู่ไหนอะ นี่ครับ ฉีด ชึบ อ๋อ นี่มีจริงๆด้วยครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีครับ นี่โอ้ย ทำไมแทงหวยไม่ถูกสักที แฮ่ มาแล้วครับ จะมีผู้หญิงครับ ยืนครับ เขาจะขอดูโปเกมอนแล้วมั้งครับ ผมว่าไม่แน่ใจ กิโมโนะ กิโมโนะ ฉันจำคุณได้ที่เจอในยิมหนึ่ง เป็นเรื่องน่าสนใจฉันมีอะไร อะไร อ่า ฉันจะโชว์ให้เธอดู ยืมโปเกมอนอย่างเงี้ยเหรอ อ่า ผมก็อ่านไม่ออก เอาไปเลยครับ โชะโชะ พร้อมยัง โอเค โปเกมอนตัวเล็กจัง คืออะไรวะ แค่นี้ ขอดูโปเกมอน โอเคครับ ไปครับ หมดแล้วครับ ฉีดต่อครับ พอป่าว่า พอป่าว่า ไปกับ อืม นี่ครับ ให้เรามาคุยกันนี้ครับ คนนี้เขาจะให้ท่า เฮดบัต ครับ คือเขย่าต้นไม้ครับ เออ ท่านี้ก็แรงเหมือนกันครับ อ่า เอาครับ ตัวไหนใส่ได้มั่ง นี่ครับ ใส่ได้ทุกตัวเลยเหรอ ผมใส่ให้ตัวนี้ครับ นี่ครับ ดูพลังโจมตี เอ่อ สามห้าเองครับ นี่ต่ำสุดครับ ไปครับ เป็นท่าของ normal ครับ ท่าธรรมดา พลังโจมตีอยู่ แปดสิบ มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ นี่ครับ Headbutt โอเค ไปครับ กลับเมืองนะครับ ไป วิ่งกลับเมืองกัน จะไปจับโปเกมอนครับ ไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่าครับ ยังไงก็มาดูกันครับ หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่ใช้ เหลือนิดเดียวเอง ขอเถอะ โอเค นี่นะครับ ทำการ นี่คุยกับต้นไม้ครับ บริเวณแถวนี้ครับ จะมีโปเกมอนที่ผมต้องการอยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่ใช่ครับตัวนี้ ไม่เอา ตัวนี้เขาไม่เอา ลัน ชื่ออะไรนะ เฮียคาร์ลอสใช่ป่ะครับ ผมก็จำไม่ได้ เฮียคาร์ลอส เอ๊ะ หรืออะไร ตัวเหมือนด้วงครับ ธาตุไฟเตอร์ครับ อ้าว ไม่เจอเลยเหรอ คุยไปเรื่อยครับ โอเค บัก ไม่เจอเนี่ย อ่า ยังไงเดี๋ยวผมขอคัดไปก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ ก็อัดแล้วมันไม่ติดครับ ก็เลยพอไปเซฟดูอีกทีกำลังจะ เอ่อ เอาลงเนี่ย คลิปหายครับ เลยได้จับมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ อ่า เวลสาม แต่แล้วให้เราเดินมาทางซ้ายมือนะครับ ไปยิมสามกันนะครับ อ่า โอเค กินยากันครับ จืดดึนจืดโหเหลืออันเดียวครับ ไปครับ ชึบ อืม ดื้อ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 เสียลมเลยครับเมื่อกี้ แย่แย่อัดแล้วมันไม่ติดครับ นี่ครับ ไปอย่างงี้ครับ หมด โชะว่าแล้วไม่ผิดครับ อือเหลืออีกนิดเดียวเองครับ ไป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 เร็วหน่อย โอเค อ่าครับ ไปวิ่งไป อย่าเพิ่งเจอโชว์ อ่า เสร็จแล้วเรามาคุยกับคนนี้นะครับ เขาจะให้ ที เอ็ม เท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมได้ไปแล้วครับ อ่า โอเคครับ ไป โอเค อ่า หลบ หลบก่อนครับ มอนเยอะจริงๆเลย โอเค ไปครับ นี่ครับ หลบ อื้อหือ เบื่อตรงเจอมอนที่แบบเราไม่ต้องการเจอนะ ฆ่าแบบหงุดหงิดด้วยครับ อืม อืม หัก หักเสร็จ หลบ หลบ วิ่งขึ้นครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีพวก ผู้หญิงที่ เขาเป็นเพื่อนเราตั้งแต่ยิมหนึ่งครับ เขาจะมาบอกแนะนำให้โปเกเกียร์แล้วเข้าบ้านนี้นะครับ อ่า แล้วก็ออกพอออกมาก็จะได้เบอร์คุณตาคนนี้นะครับ ซึ่งบ้านนี้ไว้สำหรับ เลี้ยงโปเกมอนนะครับ ฝากคนเลี้ยงแล้ว level up ครับ อ่า โอเคครับ ไปครับ หลบ อ่า โอเคนะครับ ขอ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ